กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อ่ามาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวกับพาพี่พาน้องมาบ้านซอกวางเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองไกสอนเนาะก็คือบ่าวยาวเข้ามาหาเคสเก่าของบ่าวยาวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่บ่าวยาวได้เคยถ่ายทำลงไปแล้วแต่ว่าบ่มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีช่วยเนาะบ่าวยาวก็สิถ่ายซ้ำลงไปอีกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อ่าครอบครัวเพิ่นก็น่าสงสารหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นครอบครัวที่ขยันพอสมควรอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่ยาวก็บ่ได้มาผู้เดียวหรอกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากับบ่าวบุญบ่าวจันเนาะก็ให้ทั้งสองบ่าวบุญบ่าวจันถ่ายซ้ำลงไปอีกเนาะเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็ยังถือว่าลำบากหลายพ่อแม่พี่น้องก็โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่ยาวก็อ่าซื้อขนมมาต้อนลูกเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหากันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องก็เป็นครอบครัวนี่เนาะที่อ่าบ่ยาวเคยมาถ่ายทำแล้ว ก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเนาะบ่ยาวก็มาถ่ายซ้ำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าสบายดีเอ้ยสบายดีอ้ายอ่าสบายดีอ้าย
เออ
เฮ็ดหยังนี่อ้ายนะ
ลูกติ่งให้เพิ่น
เฮ็ดลูกติ่ง
โดย
อ๋อ
มันได้โตมันแล้ว
โอ้อ้ายเฮ็ดแบบนี้ก็เป็นเนาะ
เครือเกี้ยวเครือเกี้ยว
โดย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 อ่ะน้องหลาขนมนี่
ขอบใจลูกขอบใจ <laughs>
เฮ็ดอะไรก้อย โดยโดยโดยอืมไอ้เฮียนเฮ็ดบ่หรือว่าจั่งใด
เฮียนอยู่ใน YouTube อ่ะ
ที่แรกก็ ที่แรกก็ไปเฮ็ดน้ำน้ำเวียด
โอ
เพื่อน้ เฮ็ดบัว โดยเฮ็ดน้ำเวียดแล้วก็
โดยโดยโดย
เฮาก็มาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดเองลองเบิ่ง อันนะ
อ๋อ
แล้วก็
เนาะพี่น้องลูกติ่งเฮือนพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็บาดนี้เฮาแบบว่าเฮา
นี่เด้
แบบสนใจนั้นเขาจะสนใจแล้วเขาไปทาง
นี่แหละพี่น้องบ่ยาวยังบอกว่า
YouTube
ครอบครัวนี่ก็เป็นครอบครัวที่
เขาเบิ่งแบบเพื่อนแล้วก็แบบลูกติ่งมาแล้วก็มาลองเฮ็ดลองเบิ่ง
อ่าขยันพอสมควรเนาะพี่น้องแต่ ก็ยังบ่ได้รับความช่วยเหลือเนาะบ่ยาวก็บ่รู้คือกันแล้วแต่บุญไผบุญมันเนาะ
โดย
เราก็ปลูกผักปลูกหญ้า ก็คือประวัติของอ่า <coughs> ครอบครัวเราที่บ่ยาวเคยมาสัมภาษณ์แต่ตอนนั้นก็ อ่าที่ดินที่ดอนก็อาศัยของ ไทบ้านอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อาศัยก็เช่าเช่าเดือนละห้าสิบพันพ่อแม่พี่น้อง เช่าเรือนเพิ่นอยู่เดือนละห้าสิบพันเนาะ ห้าสิบพันกีบหรือว่าเดือนละสองร้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่อ้าย
ช่วงมื้อนี้ยังบ่แล้ว
สองมื้อบ่นี่
โดย
อืมเฮ็ดให้ผู้ใดน้อไผจ้าง
เฮ็ดให้คนในบ้าน
อ๋อ
ผู้ที่พ่อที่พาจะมาเด้ลูกชายเพิ่น้
โอ
เพิ่นสั่ง
ไร่เท่าไรบัดนี้อ้ายสิได้เท่าไรบัดนี้เงินน่ะ
เพิ่นให้ลูกสาวพัน
เพิ่นให้ลูกละสามพันโอ้เนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าได้เฮ็ดคุมื้อคุมื้อก็ ดีแล้วเนาะอ้าย
โดยเพิ่นอยากได้
มื้อหนึ่งอ้ายเฮ็ดได้จักงานซั้นนี่
เพิ่นเอาสี่สิบโลก็แล้วแต่มาสั่งแล้วก็เฮาก็เฮ็ด
อ๋อ
เขามาสั่ง
และอ้ายเฮ็ดได้จักก้อนแต่มื้อ
บ่ได้อีแต่เฮ็ดแบบนี้ไว้เลย
โอ
เฮ็ด้ปลาแบบนี้ก่อน
บ่ได้แล้วมื้อเดียวเนาะ
บ่แล้วโดย ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสองมื้อสองมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อครึ่ง
สองมื้อต่อหกอัน
อ๋อ
สองมื้อครึ่งต่อหกอัน
ราคาก็ได้ดีอยู่เนาะแต่ว่ามันบ่ได้มีทุกมื้อบัดนี้
โดย
<laughs> บ่ได้มีไผมาจ้างตลอดเนาะ
โดยเฮาก็มีผู้เดียวนะ
โอ้
ครั้งแรกเลยบ่
โดยครั้งแรกเลย
โดยโดยโดยไปอ้ายไปเรียนอยู่ไสนะอ้าย
เฮาก็ที่แรกก็ไปนำเวียดเฮ็ดบัวเฮือนนำเวียดพอเห็นเวียดเฮ็ดแล้วเฮาก็ อยากอยากคิดอยากเฮ็ดอยากออกแบบเองลองเบิ่งแล้วก็ลองเฮ็ดลองเบิ่ง
อื ม
เฮาก็เข้าเบิ่งทาง YouTube นำเพราะว่า
โดยโดยโดย
เขาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดตามเขาเพราะว่า เฮาเปิดเบิ่งปุ๊บเวลาเพิ่นกรีดเฮาก็กดไว้กดไว้เฮาก็กรีดเอาแล้วเฮาก็เปิดใหม่
อ๋อ โดยโดยเพิ่นอันจักก้อนนะห้าสิบบ่
สี่สิบก้อน
สี่สิบก้อนหนึ่งบ่โอ้
โดย
โดยโดยโดยโอ้ยคันมีคุมื้อคุมื้อก็ดีแหล้วเนาะมัน
โดยโดย
มันบ่มีคุมื้อนี่แหล้วพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่มี
เอ้ยเนาะ
แล้วก็มีผู้เดียวมาสั่งแล้วก็
โดยโดยโดย
เพิ่นเห็นไปเฮ็ดเสาเขา เสาในทางเห็นมันงามแล้วเพิ่นก็ อยากได้แบบนั้นอยากได้เป็นลูกติ่งก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งแบบ
โดย
YouTube แบบว่า
ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้
คันเฮามีเงินเขาก็
อ่าโทรศัพท์บ่ยาวเข้า
แบบว่าเฮาซื้อปูนมาสอบหนึ่งแล้วก็ซื้อทรายสอบหนึ่งเฮาคิดว่าเฮาซื้อเลขซะ
อ่า
คิดว่าเฮาซื้อเลขเฮาก็บ่ลองเฮ็ดก็ถิ่มไปหลาย
สองมื้อจั่งได้
หลายเทื่อแล้วก็เพื่อสิเป็นนี่ก็ ถิ่มปูนแบบถิ่มปูนไว้ซื้อคือแบบนี้มันแตกเทถิ่มไป
เออ
ลองผิดลองถูก
โดย
อ้ายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะมื้อนี้
โดยกินแล้ว
<laughs> ได้หยังกินมื้อนี้
กินกับแกงหน่อไม้
เออไปไปหาหน่อไม้นะอ้าย
อันเขาหามาให้น้อง
โดยโดย
สบายดีบ่ยาว
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดี
สบายดีอ้าย
สบายดีโดย
<laughs> ร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีบ่บุญ
โดยสบายดี
มากับบ่บุญ
มาสัมภาษณ์อันอ้ายเพิ่นก็อยู่แดดคักดีเนาะ
เออ
เลย
กำลังแดดส่อง
โดย
เพราะว่า
กำลังร้อน
อันอันนี้เพิ่นต้องให้มันถูกแดดเด้
อื
เพราะว่ามันจะได้
ม
แห้ง
โดยอันใช้สะลูกเมียเพิ่นอยู่ทางใด
นี่
พูดดิ
อ๋ออยู่พุ่นบ่เดี๋ยวว่าจันสิไปถามลูกเมียเพิ่นซะก่อน
โดย โดยโดย
ขะยะอยู่จะว่าลูกเพิ่นเบิดจ้ะ
<laughs>
เออสบายดีเอ้ย
ลูกมีสองคน
เด็กน้อยมาแต่ไสคือหลายแท้ อืม
ลูกลูกลูกเรามีแค่สองหรือว่า
โดย
เด้อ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  อันนี้ อันนี้นี่คือจั่งใดเนี่ยคือผุคือพังบ่ได้เอาบ่ตัวนี้
คือเฮ็ดแล้ววานนี่แหละก็ฝนตกใส่
อ๋อเก็บบ่ทันบัดนี้
วานนี่ก็เลย มาเฮ็ดใหม่เลยบ่แล้ว
เก็บบ่ทันเนาะ
โดย มันเฮาบ่มีผ้าปกเพราะว่าเครื่องมือเฮาบ่มีพร้อม้
โอ โดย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 
ถ้าว่าถ้าว่าเราเฮ็ดแบบ อ่า หลายๆที่เดียวก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้อะ
แบบว่าไอ้เฮ็ดอันนี้เพิ่มอันอันที่ว่างๆก็บ่ได้บ่
เอออ้ายนี่ชื่อหยังนะเราลืมน่ะ
ได้ได้แต่แต่สายก็ฮะ
ชื่อหยังเจ้า
ซื้อมืด
อ้ายมืดเนาะโอ้โดยเราก็เอิ้นถูก
โดยโดย <laughs>
อืมแล้วก็เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดแต่เบิดมื้อได้เฮ็ดอันนี้ได้มื้อนี้บ่
โดย
อืม
กรีดแล้วเราก็กรีดนี่กรีดกรีดร่องกรีดร่องที่ว่าไอ้เฮ็ดให้มันเป็นคดๆว่าอิหยังเป็นเป็นเกี้ยวๆเนาะ
เออ
โดยเนาะอันนั้น
เกี้ยวๆนี่เนาะ
คือป้ายเอาต่างหาก
เฮ็ดลายอื่นได้ก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่
โดย
อ๋อ
ตอนนี้กำลังเรียนใน YouTube มันมี
โอ้
มีสามแบบลูกติ่งก็หมู่มา
แบบ ลายสร้างลายหยังลายแคนอิหยังเฮ็ดเป็นบ่
ถ้าลายสร้างเป็นแล้วก็
โอ้
ลายแค้นก็น่าจะได้
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้กำลังเรียนแกะแบบฤาษีองค์น้อย ตั้ง
โอ้แสดงว่ามักอ้ายเป็นคนมักศิลปะเด้นี่ท่านท่านเฮ็ดบ่ได้เด้คนคำว่าใจบ่มักศิลปะนี่
โดยเรียกว่า เมื่อเฮามันบ่มีหยังเนาะเฮาบ่มีหยังเฮาก็บ่มีความรู้เราต้องหาสิ่งที่มันเข้า
แม่นๆ
ให้เป็นอาชีพเฮาให้ได้นะ
โดยโดยโดยเนาะเพราะว่า
ถ้าว่าถ้าว่านี่ อ้ายเฮ็ด
ไปเบิ่งอีกก่อน
ดีออกมาดีนี่ถือว่า
อันที่เราเฮ็ดแล้ว
เป็นอาชีพแบบหลักเลยเดะนี่
นี่เด้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นสลักเรือนเนาะ
โดย
ก็มีแต่
เออ
พยายามแบบว่าให้มันออกมาดีเนาะ
เป็นคือจั่งลายงูนี่แหละพี่น้อง
โดยโดย
แบบว่าให้ผลงานออกมาแบบดีแล้วสิได้มีอ่า
เกี่ยวเนาะเราว่าเราเฮ็ด อ่าพอได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง
ค้าเนาะอันผู้เพิ่นอยากได้ลายนั้นลายนี้อะเนาะ
งามอยู่เนาะ
โดย
แล้วก็
รูปสร้างก็พอได้อยู่ลายแคนก็พอได้อยู่แล้วอะ
เฮ็ดออกมาแล้ว
ก็ต้องเป็นคนที่มักศิลปะอยู่พ่อแม่
สิมีลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆแล้วบัดนี้ เพราะว่า
โดย
พี่น้องจึงสิเฮ็ดได้เนาะเบิดนี้
เพิ่นเห็นผลงาน เฮ็ดให้นั้นตัวนี้ก็สวยงามอะนะ
โดย
ไปกัน มาเบิ่งแล้วก็
ตากแดดเฮ็ดเบิดมื้อเลยเนาะ
โดย
มันต้องให้มันแข็งไว้นำเนาะต้องตากแดดอยู่แล้ว คันว่ามีอ่า จ้างตลอดตลอดโอ้ยมีเงินมีหยังพอได้ใช้หยังครอบครัวอยู่เนาะ
โดย
อันนี้บัดนานๆที
ก็คือ
งานแรกส่ำนั้นอีกอะ
งานแรก
<coughs> นี่ก็งานแรกซ้ำ
บ่ บ่ทันได้มีไผมาสั่งเฮ็ดลงมือก็
อืม
ตอนตอนยังบ่มีอันผู้มาสั่งก็อ้ายก็ลองเฮ็ดก่อนบ่
โดยเราเฮ็ดถิ่มปูนหลายหลายสอบเติบ ถิ่มตัวนั้นถิ่มถิ่มไปเลย เฮ็ดสอบ
โอ้
แล้วก็พยายามเรื่อยๆแล้วก็
เพื่อสิได้ก็แตกทิ่มบ่แม่นง่ายเนาะ
เข้า โดยแล้วก็เข้าทาง YouTube
ลองผิดลองถูก
เข้าไปเบิ่งแล้วก็เรียนเฮ็ดนำ
โดยโดยโดยโอ้เพราะว่า มีทุกมื้อทุกมื้อแบบมีเป็นอาชีพเลยนี่ บ่ได้ลองไปสมัครอันอยู่โรงโรงงานบ่อ้าย <chuckles>
บ่ได้ไปวิธีก็
แบบ
ที่ก็ไปเฮ็ดนำเวียดส่วนหลายมีแต่เวียด
แบบลองไปสมัครนำเพิ่นเฮ็ดประจำคุมื้อคุมื้อเลยนี่บ่ได้มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดยคันเรามีเราก็ไปบ่ได้เรามีบ่มีรถจักร
โอ
คืองานรักษางานรายเดือนก็มีเดือนละล้านแต่เราไปบ่ได้รถจักรบ่มี
้ โอ้
มันมันบ่แม่นอยู่แถวนี้เนาะ
โดยคันแถวบ้านเราเองน่ะได้โดย
มันบ่แม่นอยู่แถวนี้เนาะ โดยโดยบัดลูกเมียเจ้าของไว้พี่เนาะไปบ่ได้คือว่า
โดย รถถีบก็ขี่บ่ได้โซ่บ่มี
<chuckles> รถถีบก็รถถีบห้าง
โดย
เออ
ไปหันไปนี่ก็พอได้ขี่รถถีบ
อ๋อ
โซ่ขาดบ่มีแล้วขี่บ่ได้
โดยโดยโดย เขามาเยี่ยมมายามเบิ่งแหน่มื้อนี้เราผ่านมาทางนี้พอดีแหละ
โดย
เบิดแล้วบ่ซะข้าว
ยังอยู่โดย
ยังอยู่บ่
โดยโดย
โอ้ โดยโดยมันเฒ่าไปได้เติบเนาะ
โดย
ข้าว <laughs> เลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผมขอบใจหลายทุกคนนะ ที่ซอยเรือ
โดยโดยโดยสู้ๆนี่แหละ
ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยสุขทุกคน
เออ
ขอให้อ่าอ้ายเฮ็ดแบบว่าในหน้าที่การงานนี่รุ่งเรืองต่อไปเนาะ
โดยโดย
กำลังอ่าเรียนเนาะตอนนี้ก็คือเรียนเพราะว่า
โดย
อ่า มั่นคงก็คือ เฮ็ดอันนี้ต่อไปเพราะว่า
โดย
ผลงานออกมาดีอะนะมีอ่า
อืม
ผู้ว่าอยากได้หลากหลาย ถ้ามีผู้เห็นผลงานดีเพิ่นก็ต้องมามีต้องมีคนมาสั่งอีกอะ
โดย
เออ โทษนะอ้ายอัน อ่าอ้ายอ้ายเฮ็ดนี่แล้วแล้วเงินที่อ้ายได้รับอ้ายสิไปเฮ็ดหยังน้อ
คืออะไรหับมาเฮาก็สิซื้อไม้มาซอยเฮ็ดพวกตูบเพราะว่าเฮาบ่มีตูบ
โอ้ซื้อไม้โฮมเฮ็ดเรือนที่อ้ายเคยเว้าไว้เนาะ
โดยหาหามาได้เท่าซื้อเทื่อน้อยเอา
โอ้ โดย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 
หาบางอ้ายเมื่อก็ได้ก็ได้ไม้ท่อนหนึ่ง
โดยไป
อืมไม้ไม้นี่คือไม้ที่สิปลูกเรือนบ่นี่นะ
โดยพวกตูบเฮา
ปลุกก็ไปปลุกหม้องดินรวมเพิ่นอีกบ่แม่นดินเจ้าของคือ
โอ
โดยโด้ย
เก่า อืม
ขอขอปลูกดินรวม
โดยเฮาบ่มีดิน
โดยโดยสู้ๆซะอ้าย
อืม
เนาะเฮ็ดจั่งใดซะ ได้จัก ได้จักก้อนเนาะนับเบิ่งอยู่บ่
อันที่ว่าแล้วหั่นบ่
อันที่แล้ว
ที่ว่าแล้ว สองสี่หกแปดสิบสิบแล้วแต่แล้วแล้วสี่
เด้อ
ยังยังหกบ่ทันแล้วโดยแต่ได้มีเครือที่ว่าสำเร็จ
โอ้นั่นยังสิมาใส่เครื่องอีกเนาะลืมโอ้โดยโดยโดย
โดยโดย
อืม
อืม
ไอ้ตัวที่ว่าเป็นร่องอะต้องเอามาเฮ็ดอีกบ่น่ะ
โดย
โอ้ ตัวที่ว่าเป็นร่องนี่เราต้องมาเอาใส่อันเป็นเครืออีกเนาะ
โดย
คือว่าบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเนาะ
แม่น
เพราะว่าต้องเฮ็ดเป็นร่องแล้วก็ตากไว้ก่อน
ก็เนาะพี่น้องทางนี่อ่าบ่จันก็สัมภาษณ์
โดยโดย ตากให้มันแห้งเราก็มาเฮ็ดไม้ทับไม้แล้วก็
ทางผู้เป็นเมียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องส่วนผัวเลาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผู้เป็นเมียก็เอาลูกเนาะ
มาตีปูนใหม่แล้วก็แล่นเครือมัน
บ่ยาวก็เอาทางช่องบ่จันมาซ้ำอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีไผมาช่วยเนาะ
ฮ้อนเนาะอยู่นี่เนาะบ่มีฟืนมีไฟบ่กลางคืน
เออ
อยู่ในไรซั่นนี่มันก็สิเห็นหุ่งอยู่บ่
สบายดีบ่จัน
เอ้าสบายดี
<laughs> เออ
อืม
โดยโดย
เนาะ
แซ่บบ่น้องหล่ะ
เออใช่
<laughs> เออ กินแล้วข้าวมื้อนี้
กินแล้วกินกับแกงหน่อไม้
กินข้าวกับไผเลอ
แกงหน่อไม้
โอ้
เอากับแกงหน่อไม้เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมโดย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 
<laughs> เนาะ แต่ว่าฮ้อนเนาะเฮือนเพิ่นปิ่นหน้าเขาอัน
ฮ้อน
อ่าตะเวนส่องพี่น้องแดดส่องเพิ่นเนาะอืม
ได้ได้ อ่าโอเคแล้วซื้อได้เด้อเดี๋ยวอันให้อันบ่จันเพิ่นสัมภาษณ์ไปเด้อเด้อให้ลงไปหาอ้ายเพิ่นก่อน <laughs> สบายดีเลยเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
โดยโดยบ่ได้หัวว่าฝนมื้อฝนตกอะ
หัวหัวไปทั่วหมดเลยเปียกหมดเสือผ้า
โอ้ โดยโดยก็เป็นตาหัวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละ อ่าเห็นซานเราก็เลย ฝนตกมาวันนั้นก็อยู่บ่ได้เนาะ เออเป็นเรือนซานอ่าเรือนเพิ่นเช่าพ่อแม่พี่น้องเดือนห้าสิบพันเนาะ ทางขี้ดิน อาศัยอยู่ที่เพิ่น ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เฮือนซานเราก็
นั่งอยู่ละนั่งอยู่กันเดี๋ยวเอาสัมภาษณ์ก่อนนะ
เห็นเด้ รอบเพื่อนเราเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกมาก็กลัว ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า เรื่องราวของเราก็อยู่ที่คลิปที่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องคือบ่าวยาวก็พาทั้งช่องบ่จันมาถ่ายซ้ำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่าวยาวก็ได้ถ่ายซ้ำลงน้ำอีกเนาะ พากันเฮ็ดหยังน้องหล่าสบายดีด้วยนี่ <laughs> พากันมานั่งเฮ็ดหยังกันนี่ นั่งเล่น เอ้ยลูกหลานเราพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นไม้อันที่เราเก็บเล็กเก็บน้อยโฮมไว้เฮ็ดเรือนเนาะพี่น้องเฮ็ดเรือนซานเรา ก็โฮมไว้ถ้าพอก็ไปปลูกอยู่หม้องดินรวมคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็คือสิอ่า มีช่องทางไปหม้องไปปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าก็บ่แม่นดินเพิ่นคือเก่า
เอ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็บ่มี
เออเราก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง
เออเราก็เลยขอเข้าที่เช่าเรือนนี้หลังนี้อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้โดยพี่น้องเนาะ เออก็อันผู้เป็นลูกเป็นผัวเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยัง
อ่า
ต้องวัดในนี่เนาะ
<laughs> วัด โอเคใช่บ่กวนอ้ายเราซะเราสิเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง อ่าจั่งใดก็โอเคแล้วอ้ายเด้อจั่งใดก็มื้อหน้ามื้อหลังสิมาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เด้อ สู้ๆสู้ๆ <laughs> สบายดีอ้าย เออโดยสบายดีเด้อมื้อหน้ามื้อหลังสิมาสู้ๆในชีวิตเนาะ คนเราต้นทุนบ่คือกันอาชีพบ่คือกันพ่อแม่พี่น้องก็น่าเห็นใจอยู่ โอเคพี่น้องพี่น้อง <coughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่า เรื่องราวของเราก็คือว่ายาวเคยสัมภาษณ์รายละเอียดอ่าคลิปที่แล้ว ก็คือ <laughs> บ่ยาวก็บอกอีกเทื่อเนาะว่า ดิน เดินที่เราอยู่นี่เช่าเดือนละห้าสิบพันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วไม้ตอกเราเก็บไว้โฮมไว้เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ สิไปปลูกเรือนเจ้าของอยู่ที่ดินรวมพ่อแม่พี่น้อง ก็ <laughs> น่าเห็นใจเลาอยู่เนาะสำหรับครอบครัวนี้แต่คือบ่าวยาวบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ขยันเนาะพี่น้องก็ สนับสนุนบ่าวยาวก็อ่า เห็นยินดีนำอยู่เนาะสำหรับครอบครัวนี้เนาะ เป็นครอบครัวที่ขยันทำมาหากินพอสมควรอยู่เดะเนาะผัวเลาเอาการเอางานพ่อแม่พี่น้อง สำหรับครอบครัว อ่าเอื้อยเรานี่เนาะ ก็ โอเคพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ อ่าบ่ยาวก็ต้องฝากให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะว่า ถ้าอยากช่วยเลาจั่งใดก็ติดต่อสอบถามบ่ยาวเข้ามาได้เลยพ่อแม่พี่น้องทางเฟซทาง LINE เนาะหรือว่าอยากปลูกสร้างเรือนชานให้เลา ก็ได้คือกันพ่อแม่พี่น้อง ให้เลาไปอยู่หม้อง ดินรวมเนาะ ตามที่เราเว้ามาแต่คลิปก่อนๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ร้อนเนาะพี่น้อง อากาศร้อนมื้อนี้ ร้อนร้อนอ้าวๆหน่อยหน่อยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวเนาะ ขอบคุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดตลอดมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปคลิปดีๆให้พ่อแม่เบิ่งต่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเนาะที่ สนับสนุนช่องของบ่าวยาวมาได้จนถึงมื้อนี้เนาะ ขอบคุญขอบคุณทุกๆคนขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยด้วยสาธุสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสิได้เจอกับบ่าวยาวโอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนสบายดี